มีแห้งคัก นี่ล่ะมันจังแม่น เครื่องข้างแล้ว เครื่องแล้วเครื่องแล้ว
มันจะห้อนแล้ว น้ำผักเก็ตของน้ำ น้ำผักเก็ตของน้ำนะ
ยังตีเลยเป็นว่า
พวกเขายิ่งโอ้ยคน ปูจากสามสี่เดือนเนี่ย
แดงนี่แน่ น่ะเบิ่งเขาเลี้ยวเบิ่งแน่
ไปนั่งเจ๋ง
จะว่าไม่ได้ ฮอดไปเนาะพ่อเอ้ย
เห็นว่าทางหลังตามๆหมดแล้ว
โอ้ยย่างเวลามัน มาเจ้าห้องยังท่องน้ำไหลตวงเงินท่องอยู่ก็อยาก
เห็นว่า
ไหนล่ะผู้ถ่ายรูปอันนี้ ผู้ถ่ายรูปจะใจ พูด คนก็ได้รูปใคร
มา
นั่นก็ดีแล้วขันมาคำมาพูดได้อีหยังมานำแน่นอพ่อข้ามแหลูกพ่อม่องลูกบัวมิตรท้องฟ้าฝ่าทองดาว แก้วแหวนเงินทองเคียงคำของคุณได้มานำบ่
ได้มาเมิดผู้อันผู้เนียวนั่นละปล่อยขามาใส่ คุณพระพุทธเจ้าก็ได้มาคุณพระธรรมเจ้าก็ได้มาคุณพระสงฆ์เจ้าก็ได้มา ข้าทาสบริวารเกี่ยวแหวนเงินทองเครื่องกินของใส่ได้มาเมิดได้มาหอดหาบเงินหาบคำว่าสิมาปกปักรักษาลูกหลานคนเฮียนนี่ละบ่ให้พกอันหารบ่ให้พานอันให้พวกผีปีศาจนั่งไม่สิขับหนีให้เมิดบ่ให้มี เสียมีแต่แนวดีๆสินำเงินนำทองนำเขานำของมาให้จนได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านผู้นี้เดียวนี้
โอ้ขั้นกระสั่นก็ดีแล้วเขามาฮอดแล้วจังซี่นั่นเห็นอีหยังแน่นอพ่อข้าม
มาฮอดแล้วก็รถเห็นเฮียนหลังใหญ่งามแอมด้วยแผ่นเสื้อรามุ่งด้วยกระเบียงและสันไทยเป็นตะซุมตะเย็นเป็นตะคำตะพูนบ้าบ้านหลังนี้มันบ้านของพวกผู้ขานะนะ บ้านหลังนี้แม่บ้านของพวกผู้ขาด้วยนี่
โอ้ยมาจังไหนน้อบ้านนี่บ่มาตู้บ้านผู้อื่นบ่น้อบ้านนี้น้อ
บ้านของพวกผู้ขาอีนี่ละ
คันว่าบ้านของพวกเจ้านี่ ฮู้จักชื่อเฮียนเบิดบ่มีหลักฐานพยานอีหยังแหน่บอกมาเบิ่งดู
โอ้อยากรู้จักซื้อเฮียนเนาะ
แม่นอยากฮู้จัก
เอาฟังสิบ่ไหวฟังเฮียนหลังนี้นั่นเสาชื่อว่าเจ้าตั้ง ดังนั่นชื่อว่าเจ้าโตป้องรอนั่นชื่อว่านั่งคำไหล บันไดชื่อว่าเจ้าคำเป้นั่นชื่อว่ากำดัดไส้ข้านั่นชื่อว่าเจ้าจางหน้าต่างนั่นชื่อว่าทวนลมกระทอดนั่นชื่อว่ากำแพงชั้นวงกลมขี้ไฟนั่นชื่อว่าถมเทาก้อนเสานั่นชื่อว่าคำสู้ประตูนั่นชื่อว่ากำเปิดหมอเขานั่นชื่อว่าแม่คำเลิงปั้นล่มนั่นชื่อว่าเท่าบุญมาหลังข้านั่นชื่อว่าเท่าปกป้องยกขึ้นแล้วงามองตองซื้อเท่าบุญมันคนยืนนอนกลางคืนฝันดีมีโชคนอนกลางเว้นบ่มีโรคมาเบียดมาเบียนเพิ่นว่าเฮียนอินพุ่มตกแต่งเฮียนพญาแถนแดงมาให้เป็นมูลไผได้ขึ้นอยู่กับคำกับคุณมูลมังรถย่นอ่างเต็มถุนเขาเปียกพุ่นเต็มเหล่าเลี้ยงลูกเต้าอยู่ซุ่มกินเย็นเคาะกับบ่ได้เห็นเว้นกับบ่ได้ไก่มีแต่ได้กับได้ล้วนแต่ของดีเพิ่นว่าเฮียนเศรษฐีเงินค้ำเก้ากระบุงพุ่นอยู่นี่ เฮียนเศรษฐีเงินค้ำเก้ากุมบ้านหลังนี้ซื้อเพิ่นเต็มๆว่าเท้าอยู่ซุ่มกินเย็นสนอก
โอ้จำชื่อเฮียนได้เบิดดีเนาะสมว่าเป็นเจ้าของเฮียนอยู่เนาะ คันสิมาค้ำมาคูนอีหลีเลยขอเบิ่งของที่เอามาแหน่มีหยังแหน่อยู่ในถุงยามมันน่ะ
โอ้เพิ่นอยากตรวจเบิ่งสิ่งเบิ่งของติ
แม่นของดี
อ้าว ตรวจก็สิให้เบิ่ง
มีหยังแหน่
พินกินดาเกี่ยวขอนองาเที่ยงคำของคุณร่วมอยู่นี่เมิด
แม่นมีแต่ของดีตัวนี้แม่
อันนี้ แหลูกทอง
โอ้เหียลูกท้องแนวหาอยู่หากินตัวเลี้ยงครอบครัวตัวนี้
อันนี้ว่างลูกกลัว
นี่แล้วนึงดี
อันนี้แนวหาอยู่หากินเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงฮอดพี่ฮอดน้อง
แม่น
ฮอดหลานฮอดเหลน อันนั้น แหลูกทองว่างลูกกลัว อันนี้ก้อนเงินเดี๋ยวว่านี่
โอ้ก้อนเงินก็แนวดีตัวนี้ไม่เอาแล้ว เงินทองเนาะ
เอาอันนี้เอาเนาะ อันนี้ก้อนทองเดียวว่านี่
โอ้ยก้อนทองก็เอาแล้วเนาะก้อนทองก้อนเงินก้อนทองแม่มีแต่แนวดีๆตัวนี้แม่
เอาเนาะ เสียหลักก่อนค่ำ นั่นถุง มาแม่สมควรมาหาซอยกัน อันนี้ก้อนคำเดียววะ
โอ้ยเก่าแล้วก้อนค่ำเนี่ยมีเงินค่ำกันบ่มีอินไว้ไว้ก็บ่ฟังเลย
เนี่ย
ครับบ่มีเงินค่ำก็บ่ได้กำแก้ว
เอา
แม่น
อันนี้ก้อนแก้วเนี่ยวะ
โอ้ยก้อนแก้วเก่าแล้วเนาะมีแต่แนวดีๆเนาะ
อ๋ออันนี้เตรียมเงินคำกับแก้ว
แม่นคันบ่มีเงินค่ำก็บ่ได้กำแก้ว
โอ้ยแสดงว่าหมูเขาเจ้ามากำแก้วเพื่อนๆมิตรคนมีเงินตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นมีแต่คนมีเงินจังได้กำแก้ว คันบ่มีเงินก็บ่ได้กำแก้ว
บ่มีเงินบ่ได้กำหอดแก้วหอดจอกแล้วที่
แม่น
เอาไปได้ไปบ้านมัน ของดีมันเหมือนตัวที่มันหลายหรือครับตัวนี้
โอ้ย มันเหมือนแล้วบ่หามัน
เออแล้ว หาเงินหาทองก็ได้มานำ
หามันคักๆกันนะเบิดแล้วบ่
ย่างก่อนโซ่ตัว
บ่เอานำแน่เอามาบ่เอาเด้อก่อนเฒ่า ว่ามันยังอยู่เด้อเดี๋ยวคน
เอาอันนี้ก้อนเสาเอาวะ
โอ้ยก้อนเสาบ่เอาเด้อ มันเสามันหมองสมัยซุมื้อนี่เขาเศร้าใส่ก้อนเสาแล้วเขาถิ่มเตาแก๊สแล้วเดี๋ยวนี้
มันยุคใหม่สมัยใหม่เตี่ย
แม่น
เอาว่าเอาหินพอแล้วกันนะ
เอาเทียมมาเทียม
หินซะนะ
เอาบ่เอาบ่เอา
เอาละสมควรมานี้มา เก็บแต่นี่เนี่ยนี่
ใช่สี
สวัสดี
สวัสดี
สิทธิราโภ
สิราโภ
นะโมพุทธายะ
พุทธายะ สาธุ
อิติปิโสภควา
โสภควา
เลิกย่ามวันดี
ย่ามวันดี
ได้ย่ามใจสี
ได้ย่ามใช่สี
สวัสดี
สวัสดี
สิทธิราโภ
สิทธิราโภ
มโหระฤก
มโหระฤก
ถึกหน่วยวิชาโย
ถึงหน่วยวิชัยโย
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พุทธรักษา
พุทธรักษา
ธรรมรักษา
ธรรมรักษา
สังฆรักษา
สังฆรักษา
พุทโธชัยโย ธัมโมชัยโย สังโฆชัยโย สิทธิธรรมตุภวันตุเต เอาพิจารณาไปทางคุณไป ใส่เหียน คอยเจ้าของเฮือนนี่ละมีเตโสแข็ง ภาพมันทั้งคาย ข้าขออายนามโนปราสเหียนเหียน คอยคนในเฮียนนี่ละมีเงินคำแสน บ่อาจกันละนานับละมือเกิดเจ้ากองลม
สาธุ
ข้าขอวายันนามโนปลาสะเฮียนเฮียง ผงนาโคนาคาอย่าท่องเที่ยวมาทางนี้ เจ้าผู้บันไดเดียวข้าขอท่องเที่ยวถึงอย่าได้มีกำเอ็นมาบากตีนสุนตอง ยามเมื่อคนเที่ยวขึ้นจับและเหี่ยวกินไตจะได้เป็นบาปให้ขนามเสียงทั้งตีน อย่าได้มีบกพร่องวางมือขาดลาดมือจะได้หัวแตกเล่าขาหันให้เบิ่งเอา ยามเมื่อโจรกะโมยขึ้นทั้งเฮือนให้เจ้าไรหนีเด้อ ให้เจ้าห้องเงือกเอินเจ้าของบ้านให้ตื่นมายามเมื่อผู้ฉะนั้นเขาในเฮือนเขินขาด ให้เจ้าแลนละตอนเอาของเขาใส่เฮือน เนื้อทอน สาธุ ดังเยี่ยงในโรงละ ขวาขันขวาโตก้าวขาขวาขึ้นก่อนนะมันนั่นกับก้าวขาซ้ายไปเพราะที่บอกเป็น ก้าวเป็นก้าวไปแล้ว อ้าวก้าวเจละขาคือจะเข้ายางนี่ เอาก้าวเข้าไป มันลงเนี่ยขวาขวาก้าวบาทหนึ่งเงินหมื่นเรียนมาห้อง ก้าวบาทสองเงินแสนเรียนมาเขา ก้าวบาทสามฝูงสร้างเต้าเรียนมาหา ก้าวบาทสี่ฝูงท่าสีท่าสาเรียนมาซอย เข้าไป ก้าวบาทห้าเก็บกล้วยไก่เฮียนี่แม่นบ่มี ก้าวบาทหกจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้าน ก้าวบาทเจ็ดจะได้พ้นจากโทษพัฒนา ก้าวบาทแปดจะได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่ ก้าวบาทเก้าเงินทองสิไหลเข้ามาโซ่มือละแสนสองแสนพอเด้อ ก้าวบาทสิบของกับแน่นยาให้ไผหนีได้ ก้าวบาท11ผงคนทุกอย่างไรได้มาขอเพิ่งสมภารเจ้าเด้อ
ให้จังหวัดนั่นน่ะ บ่ให้บ่อยู่นี่แห้งกันนะนี่
เดี๋ยวให้เพิ่นทำพิธีน้อยเดียว อัน เรียกพวกที่ผู้เพิ่นบ่ได้จับไม่เป็นดอก เอาใจเย็นนะพี่น้องเด้อกำลังเจียนหอยสม กะเที่ยวเคียงค่ำของผู้เน่า ที่ไหนนะ หาดู หามาเปรียบใส่คนหนุ่มคนแหน่นคือหมอพระหมูสิที่เพได้ว่า นี่เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจระหว่างพ่อแม่ป้าลุงเนาะเห็นลูกเห็นหลานมีครอบครัว สร้างฐานะได้ดีปานนี้ก็สุดยอดพี่น้องเลยพี่น้องท่านไหนมาเห็นเพิ่นก็ดีใจน้ำเนาะ
อันนี้เป็นผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่นะครับพี่น้องเด้อ บ่ท่านผูกแขนเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวรอบหน้า
บ่มีก็บ่เป็นหยังผูกไปก็ดีใจเบิด ขอแตะว่ามาว่า
หรือสิร่วม ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวน้ำเลยเตี๋ย เอาพี่น้องที่ผูกแขนแล้วครับเชิญรับประทานอาหารครับแล้วแรกนี่แหละ
คือวางจันหญิง คือวางจังซั่นเนาะบาดนี้
ครับพี่น้องก็กินข้าวเรื่องงานแล้วเดี๋ยวเมื่อบ้านลูกหลานทั้งบ้านที่จมเนี่ย
ไปยืมเพื่อนได้เด้อไอ้เหี้ย
บริเวณหนังได้ เจ้าไปงานจะขึ้นมากินข้าวว่างท้องเรื่อง
ยืมเพื่อนครับแม่ไปยืมต่อ
ข้าพวกเขาเนี่ย
นะก็ขอให้พ่อที่ญาติพี่น้องเขาให้ลูกให้หลานนั่นให้เป็นจังความพยายามไงเขาให้เด้อคือความไหนความไส้ พ่อได้เลยพ่อได้ประเสริฐให้ลูกหลานได้ จากนั้นพ่อได้เลยพ่อได้ประเสริฐก็ย้อนขึ้นมาหา ญาติสนิทมิตรพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ของแต่เฮาทุกคนทุกคนเด้อ ให้มีอายุมั่นขวัญยืนปีใหม่สิฮอด อีก2 มื้อ
ไปกินข้าวแม่เลยเด้อ
ไม่ได้กินค่ะ ไม่กินเนื้อสัตว์
อันนี้เพิ่นเราไม่ได้
ทายเอาคักหลายตำ
<laughs> นี่แหละที่เด็ดที่เด็ดนี่
บ่อยากเฮ็ด บ่อยากเฮ็ดซื่อๆดิว่าเฮ็ดได้อยู่ได้กินแต่ว่าบ่อยากเฮ็ด
นี่แหละที่เด็ดแล้ว
เฮ็ดมันยาม
นี่ครับสุดยอดฝีมือครับผม ในตักในตักเลยเบิดแล้วก้นหม้ออีกแล้ว ตักในก็ก้นหม้อคือเก่านี่ นี่หม้อสองอยู่
ว่าแม่นหมอนั่นเขาสิต้มไหมแหม เขาสิต้มดูกไว้ โอ้ยน้ำหลายโพด ฮ้อนๆอยู่เด้อนี่เด้อ
ลวกมือดิ แม่ครัว
ครัวครัวค่ะครัว
แม่ครัวครับ ขาดบ่ได้เลยครับเนี่ยขาดบ่ได้
ใส่มือกลองก็ได้
อืมต้นใส่ไข่